เจ็ดโมงเช้า สบายดีท่านผู้ชม สบายดีพ่อแม่พี่น้อง เช้าวันใหม่กับอากาศที่สดใส เรื่องราวดีๆ ขอมีความสุขกับการทำงานมากๆนะฮะทุกคน วันนี้ขอให้เจอแต่เรื่องดีๆนะจ๊ะ เกี่ยวข้าวพี่น้องเอ้ยมื้อนี้
จังได้
ยังไงคะ เอ้า อะไรของมึง
เอากับพี่แต่นี้มาเกี่ยวข่าวครับไม่
อ้าวกูคิดว่ามึงสิเอาเกี่ยวตัวยาวหั่นใด
สวัสดีครับ ไม่ตัวนี้มันขาดมือ
นี่ก็จะเป็น
พี่ตานีมาเกี่ยวข้าววันแรกค่ะ
อืม ชุดเกี่ยวข้าว อ้าว อืม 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 มั่นเนาะ อืม มั่นเหลือเกิน
นิดนึงค่ะ
มาในลูกสาวน่ะแอบ แอบอิดอยู่
แอบปลื้มอยู่ใช่ไหมคะแล้วค่ะ
แอบอิด
แอบแปลว่า อยากได้ผมยาวแล้วก็ชุดสวยๆแบบแม่เอื้อยใช่ไหมลูก เดี๋ยวไม่หาให้
จัดไปค่ะ สุดน้อยๆมึงก็มีบ่แม่นบ่
โอ้ยสุดหน่อยเมื่อนั้นเด้อาเอามาเมื่อนั้น เอามาแต่บ้านอาเทศ
เออ ข้าวน่ะสุกคักสุกแน่ เตรียมสิ อ่า ขอบแหละพี่น้อง ใบวีมันจนขอบเนาะ <coughs> มันยังบ่ทันเข้าปานใดหนู มันบ่คมเท่าตัวใหญ่นะ เหยียบไปเรื่อยๆมันจั่งสิคม สุกแล้วพี่น้องเอ้ย ฮอด ฮอดไร่ลุ่มนี่นี่นี่บ่อนกกหลอนนี่ แล้วก็แถวนั้นฮอดพู้น บ่หลายปานใดก็ นาลุ่มหั้น นาลุ่มหั้นสี่ไร่บ่ ฮะ มึงดูหญ้านะพี่น้อง แนมลงมาจากเทิงนะ แนมลงมาจากเทิงเรือนนะ บิดกระซ่ามากกว่า ตายโลด เกี่ยวข้าววันแรกนะทุกคน หนูอย่ามาพี่หนู
หนึ่งสองสามเออสามให้สี่ให้เท่านั้นแหละเนี่ย อันนี้มันต้องรักษานมค่ะ
อีเอื้อย
อ่า
มึงใช่ไหมที่เป็นคนคายตะขาบใส่อีแคน
เรื่องนั้นเหรอคะ เรื่องนั้นใช่ไหมคะ
อืม
ก็นิดนึง
มึงไปปล่อยทายาทอสูรใส่ใช่ไหมคะ
โอ้ยคุณอาคะหนู
สวัสดีค่ะเซอีแคนดี้
เราสวัสดีดู สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะป้านุง
ไม่ไหวจะเคลียร์ นมกับสิรุพนม เอื้อย นาทีถัดไปกูสิถ่ายอันทอดสดทาง TikTok
นาทีถัดไปเหรอ
อืม เอาผู้ติดตามเพิ่มให้มันหอนหา เออหมื่นหานะ
ยัง มามามาเกี่ยวนี่
โนโนมึงมาต้องมานะโนว่างคือกูนะ ว่างเอาสองกรัมห่างๆเอาพอ
โอ้ยจะได้มันจะอยู่
เย้มึงต้อง มึงต้องอยู่เป็นคนรับใช้ของโก แล้วก็ทนฟังคำด่าของกูตลอดไป
พี่นาพูดอะไรนะคะ
<laughs>
พี่นาพูดอะไรเหรอคะหนูไม่ได้ยินพูดใหม่ค่ะ
นั่นแหละ เห็นไหมเขาบอกมึงน่ะ ว่าจะทนคำด่าของกูไปเพื่ออะไรไปทำไม
ไงเหรอคะ
โอ๊ยอย่าไปสนใจนะ มันผ่านไปแล้ว วันหลังเราก็จบ มาทำไร มาเรื่องใหม่ดีกว่า เกี่ยวเขาวันแรกพี่น้องเอ้ย อากาศก็ปลอดโปร่งดีว่ามีเมฆแน่หัก
ลมค่ะ
ตอนอันสายๆนี่จะว่ามันสิเฮ็ดมึงมาจากอีเอ้ย แดดเปรี้ยงมานี่กูบอกว่าสูทเขียวมึงยันไหมอยู่
อ่ะไม่หายอยู่ค่ะ ไม่เป็นไรหนูมีชุด
ถุงมือนะมึงเอามาอันเดียวบ่
ข้างเดียวค่ะหนูใส่มาข้างเดียว
แล้วมึงเอามาคู่หนึ่ง
ซื้อมาคู่เดียวแต่ใส่มาข้าง
โอ้ย โอ้ยนมเฮีย
อืม
พอลมออกแล้วมาเล็กๆเล็กๆคุณอาเอ้ยมันคันค่ะ
รู้สึกคันอุ๊ย
ลงมานะแม่ทางนั้นก็ได้ มาถือเกี่ยวน้ำกันนี่
โอ้ยหักฟ้าแต่นมนี่ เมื่อใดอยากคุ้มนุสิมาเด้เนาะ
อย่าคุมมาซะ
หาเทนสื่อหายครับ
อีซ่านมน่ะขึ้นไปนอนอันอยู่อันเสื้อผ้าไอ้แคนพู้
อืม
อยู่เทิงพู้กูขึ้นไปกูตื่นกูก็เลยว่าอิหยัง
กูว่าอยู่มันตามลังบักแค้นออกมา
อืม
มันเข้าไปได้พุ่นมือเต่า
บักแค้นปิดออกมามันก็แล่น้ำลังอะนะเฮ้ย
หนูไล่ออกมาแต่นึง
เข้าไปนอนในเสื้อผ้าพู้น บ่สั่นเด้อเวลานุ่งเด้อ
หนูไล่มา
บ่เคยเข้าไปกับเขา
มันเข้าไป
เป็นบ้าบ่
บ่ได้ไปโรงเรียนติแคน
ไป
หึ
ไปจักหน่อยก็ขึ้น มันจักโมงแล้วนี่
สิบโมงปลาย
ไปไปแคน ขึ้นไปได้แล้ว
ลงมาครับ
บ่ได้จังพาลงมาเกี่ยวหาก่อน
ยายหญ้าแล้วกันมันสิแล้วเลยยายเอ้ย
ต้องไปจะเกี่ยวตัวใดก็เฮ้ยหมอ
โอ้ยยังก็จะเกี่ยวต้องบ่มีหญ้าพุ่นเฮ้ย
เป็นไปบ่ได้เฮ้ยเพราะว่ามันมีหญ้าทุกไร่
หน้าไม่ต้องเล่นนะเล่นบ่มีหยา
หน้าแม่น้องเพชรอันนี้ก็ได้
โอ้โห หัวยุ
นาเขาก็ให้เขามาเกี่ยวเองเฮ้ยเขาสิมามื้ออื่นนี่
บอกผู้เฮ็ดเนี่ยชวนชวนมึงห้ำเนี่ยเด้อไปหลาดหยาเท่นนั่น
รู้อย่าไปให้มันนักโหลดกูกูสิไปหาซื้อของ
เฮ้ยเอ็งก็จะไปได้เฮ้ย
เอา
ไปก็เธออยู่นี่คนเดียวแล้วไปเบิดทัน
อืม
เฮ้ยจะเกี่ยวเขาท่า
เอามาให้แม่มาแม่สิเกี่ยวเข่าวมา
ก็สิเกี่ยวหม้องนี้ก่อนนั่นแหละเฮ้ยจนว่าแบ้ผัดลงมาเล่น มันคิดว่าสวนสนุก แถมงัวน้อยพร้อมอีก งัวก็น้อยก็บ่น้อยดอกหักทำตัวเป็นเด็กน้อย แล้วบ่มันใหญ่แล้วก็ยังลงผ่าข้าวอึกกระทึกอยู่
โอ้ยโอ้ยโอ้ยมันสีบาดมือบาดตีนนะเนาะลูกหละ มึงมึงเอาให้ปูฮิปอะ อะ โดยโดยโดยลูกหละโดยโดย
บาดมือโอ๊ยโอ๊ยลูกบอกพี่ว่าโอ้ย โหบาดบาด ให้กั้นอีก อืม
ไอ้หัวควันนี่
โอ้สิธรรมดาบ่นะกระปู
นี่นี่ไอ้หัวควันนี่
โอ้ โอ้ ธรรมดาซะที่ไหน โอ้อากาศดีอีหลีเนาะมื้อนี้เนาะ พอดีเลยว่ะ
จะทำให้มืดขึ้นแบบนี้ทั้งวันเลย
มันหากสิบ่แดดมันก็มีลมแหน่น้อยหนึ่ง
รู้ว่าลมหัวลมหัว
<coughs> เกี่ยวประดับพี่น้อง เกี่ยวแต่ละปีน่ะสิเกี่ยวให้นั่นก่อนเวลาลงมานะ เนาะ ตั้งแต่สองพันสิบเจ็ดฮอด สองพันยี่สิบสาม สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า
โอ้ย
ซาว ซาวหนึ่ง ซาวสอง ซาวสามเจ็ด
ได้งานกับผ้าลงหยาก็ดี
ปี
ยายจะจะจมยาย คือจะว่ายังบ่ทันเฒ่าก็สิจมเป็นหลาย
หนูเอื้อยขา
แกยังว่าเมื่อคืนนี่เฮ้ยเอ็งน่ะเงี้ยงไพ่ใส่ตามันน่ะ
ไผ
นี่แหละ
เจ้ากินมันเป็นอีแคท
เอ็งขึ้นมาถึงเพียงอีสายแล้วมันก็เว่าอีน้อง
อืม
มึงน่ะลงไปเกี่ยวเข่าน้ำกูได้มืออื่นน่ะเอ็งก็จี้ไพ่ใส่ตาไม่ได้บะมีน่ะนั่งอยู่ในตู้
อืม อืม
เด็กกับมักกะว่าพลาเถอะกูได้อีเอื้อยอีน้องมึงอยู่ใช่โอ้ยขอโทษเลยๆคุณยายมันกะว่า
อีนายเน่าอันนี้
จะมันสาด โอเคพี่น้องก็เก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงส่ำนี้ก่อนพี่น้องจ๋า
ตาหันตากระโพดกระโพดตาน่ะ
เดี๋ยวเราสิถ่ายทอดสดทาง TikTok ก่อนจัก
ยาย
สามสิบนาที
นี่นะที่หนูเห็นหุ่งแน่นี่
จั่งสิไปเกือไก่ มื้อนี้ก็ อื้อ อดกินไปซะก่อนสู
อุ้ยแมงมันนี่แมงมันนี่เน็บไปเลย
ทันทีมีแมงมัน
แมงมัน
มันก็เก็บ